มองอะไรลูก
เรียกเรียกเรียกพี่มาดิดิเรียกมาดีไซน์เรียกมาเรียกเรียกเลยกวักมือเรียกอ่ะเรียกเลย
ไหน อ๋อเรียก
ดีไซน์เรียกพี่คนสวยก่อนน้องดีไซน์น้องดีไซน์เรียกพี่คนสวยให้มามีก่อน
ระบายสีลูกระบายสี
มานี่เรียกพี่คนสวยก่อนเร็วเรียกพี่คนสวยก่อน พี่คนสวยดูแลหนูคนเดียวไม่ได้ครับพี่คนสวยต้องดูแลทั่วๆไปอ่ะน้องน้องเรียกสิอ่ะน้องเรียกเร็ว
ระบายสีดิไหนพอจับให้ระบายนี่ นี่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  นี่ระบาย rabbit
ฉันเคลียร์โทรศัพท์เธอเรียบร้อยหมดแล้ว
นี่ไงไอ้อ่ะจับอ่ะจับนะจับระบายนะ
เออแล้วบิด
จับระบาย
อ่ะเก่งจังเลยลูก
เออ
อ่ะเก่งจังเลย
นี่อันนี้อะไรเนี่ย tiger เหรอ tiger ไอศครีม tiger ของใครเอ่ยของผมครับ มองแต่สาวๆนะเราอ่ะ อ๋อ
ดูหน้าดูหน้า อะไรลูกเสือร้องยังไงเสือร้องยังไง
อะไรเสือ
เสือร้องยังไง อ่า
เสือ
อ่า ถ่ายอะไรไม่เคยถ่ายหรือไง
เอ
<laughs> ไปลูกไป
อ๋อ ซูเปอร์แมน นี่ ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน ตัวอะไร ตัวอะไร แบทแมน แบทแมนลูก แบทแมน ผมไม่ได้จับนะ ไป
แล้วก็พิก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  ว้า
เดี๋ยวพอบังคับให้นิดนึง
โอเคค่ะน้องเสร็จแล้วก็กลับ
ไป ไปพอบังคับให้หน่อยนึงอ่ะไป
อยากจะกิน
อืม